ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลายอาตมาจะพูดกับท่านทั้งหลายโดยหัวข้อว่าการมีชีวิตด้วยจิตว่างการมีชีวิตด้วยจิตว่างนี่คืออะไรคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้จะพูดใส่หน้ากรอกหู ลงไปเลยว่าคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตดปจิตว่างอย่างไรไม่รู้ว่าจิตว่างคืออะไรการมีชีวิตด้วยจิตว่างก็คือจิตที่รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ไปเป็นธาตุทั้งสิ่งใดๆไม่ไม่ไปติดผูกพันอยู่กับสิ่งใดๆเป็นจิตว่างเป็นจิตอิสระจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกอย่างนี้เราจิตว่างจิตฉลาดจิตทิดนึกได้รวดเร็วสำหรับจะว่างไม่เป็นจิตงโง่งุ่มง่าม <c oughs> เข้าไปลหลงไหลยึดถือในสิ่งใด ก่อนแต่จะทํากําลังทําทําเสร็จแล้วจิตโง่มันก็ยึดถือตลอดเวลามันก็แบกภูเขาอยู่ตลอดเวลามันเป็นจิตวุ่นเป็นจิตที่ติดอยู่กับสิ่งนั้นๆมันไม่ว่างถ้ามีสติปัญญารู้เพียงพอในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่เป็นต้นแล้วก็รู้ว่าไอ้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างนั่นเองจะไปหมายมั่นตามความต้องการของเราไม่ได้นั้นเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องหมายมั่นคือดโดยจิตที่เป็นอิสระ มีจิตเป็นอิสระจากทุกสิ่งนี่เรียกว่าจิตว่างว่างจากอะไรว่างจากกิเลสท,ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นแต่เต็มไปอยู่เต็มอยู่ด้วยสติปัญญาที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นด้วยจิต ที่เป็นอิสระจึงไม่รู้สึกเหน็ดเนื่อยสะดุ้งวาดเสียววิตกกังวลระแวงไม่จ้ำเป็นโรคประสาทให้อายละอายแมวคนมีจิตวุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว ก็มีจิตวุ่นหี่ด้วยสิ่งเหล่านั้นแมันก็ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมวละายสุนัขด้วยละอาอสัตว์ทุกชนิดที่มันไม่เป็นโรคประสาทคนกินยาแก้ปวดหัวแมวไม่ต้องกินคนกินยาระงับประสาทแมวไม่ต้องกิน คนกินยาระง,งับปวดหัวระง,งับโรคประสาทเป็นตันๆทั้งโลกแล้วก็ยังปวดหัวแล้วก็ยังเป็นโรคประสาทแมวไม่ต้องกินยาปวดแก้ปวดหัวไม่ต้องกินยาระง,งับประสาทแมวก็ไม่เป็นโรคประสาทาตัวหนึ่งแล้วก็คิดด้วยน่าละอายหรือไม่น่าละอายถ้าเราจะคำนวณดูในโลกนี้กินยา แก่ปวดศรีษรษะกินยาระงบประสาทกันวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งโลกนะสกี่ตันกี่สิบตันก็ยังมีคนเป็นโรคประสาทประเทศไทยนี่ว่าเป็นกันเป็น,ปน,ปนแสนแสนทั้งโลกจะเป็นกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านทั้งที่ทกินยาแมวไม่ต้องกินยาสักเม็ดหนึ่งมันก็ไม่ปวดหัวสัตว์ทั้งหลายาก็เหมือนกันแหละนี่เรา่ว่า สัตว์มันอยู่ด้วยจิตว่างไม่ไหมามันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไอ้คนเนี่ยมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านทุกประการนี่มันม่นอยู่ในความยึดถือยึดถือในสิ่งใดก็เป็นธาตุของสิ่งนั้นนี่เป็นหลักธรรมะสูงสุดซึด่งควรจะรู้ไว้ว่าเราไป ยึดถือในสิ่งใดเราก็จะเป็นทาตของสิ่งนั้นเรายึดถือจนไปหลงรักมันเราก็เป็นทาตของสิ่งที่เรารักเราไปยึดถือจนโกรธมันเกลียดมันเราก็เป็นทาตของสิ่งที่เราเกลียดเราโกรธเพราะเราต้องไปเกลียดมันต้องไปโกรธมัน กลับกลุ่มร้อนรนอยู่ด้วยความโกรธและความเกลียดถ้าเราไปยึดถือลงไหลมันชงสใสมันวิตกกังวลมันก็เป็นาธาดของสิ่งน,นั้นในรูปนั้นจึงเรียกว่าโลกโกรธลงสามอย่างนี้เป็นผลของความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดแล้วก็ต้องเป็นทาตของสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นมาย่ำยีหัวใจเราได้บังคับใช้เราได้ให้ไปหาอะไรก็ได้ให้ไปฆ่าใครก็ได้ให้ไปกระโดดน้ำตายเองก็ได้นี่เรียกว่าไม่มองเห็นสิ่งนั้นๆตามที่เป็นจริงแล้วก็เข้าไปยึดถือเข้าไปยึดถือแล้วจิตมันก็ไม่ว่าง มีคนโง่เขลาจิดเป็นครูบาอาจารย์ก็มีพูดว่าจิตว่างไม่ได้จิตต้องคิดนึกเสมอถูกแล้วแต่คิดนึกอย่างไม่ยึดถือนั่นแหละคือว่างคิดนึกอย่างไม่ยึดถืออะไรมาเป็นของกูมาเป็นตัวกูนั่นคือจิตว่างถูกแล้วจิตมันต้องคิดนึกต้องรับอารมณ์ต้องคิดนึกแต่อย่างโง่ไปยึดถือ มันก็ที่าว่างจิตไม่ยึดถือในสิ่งใดจิตก็ว่างจากสิ่งนั้นเหมือนกับมือของเราเนี่ยถ้าไม่ไปจับถวยสิ่งใดก็เป็นมือที่ว่างไม่ไปจิตอยู่กับสิ่งใดเดียวกวมือมันว่างที่เรามีจิตที่มองเห็นสิ่งทั้งปวงน่มันเป็นอย่างไรตามที่เป็นจริงแล้วไม่ไปยึดถือคือไม่หมายมันเป็นตัวกูของกู แม้แต่ชีวิตร่างกายนี้ก็มีได้ใช้มันได้โดยไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูการงานก็ทําได้ทั้งที่ไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูเพราะมันทําด้วยสติปัญญาที่มีอยู่ในนามรูปที่ควบคุมอยู่ด้วยสติปัญญาอันถูกต้องไม่ใช่ความโง่จิตก็ควบคุมนามรูปนี้ให้ทําอะไรแต่ได้ตามหน้าที่โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ ถ้าจิตมันโง่จิตมันไม่ว่างมันจิตเต็มอยู่ในกิเลสเต็มอยู่ในอวิชชามันก็ให้ร่างกายนี้นาม,มารูปนี้ทำอะไรไปได้วยความโง่ก็มีควาฐฐฐมทุกข์นี่ไม่ว่างจากกิเลสไม่ว่างจากความทุกข์จิตนั่นไม่ว่างจากกิเลสจิตนั่นไม่ว่างจากความทุกข์เราเรียกว่าจิตไม่ว่าง ไม่ว่างก็คืออยู่กับกิเลสและอยู่กับความทุกข์ถ้าจิตว่างก็เป็นจิตที่อิสระเต็มอยู่ด้วยสติสมเปชัญญะเต็มอยู่ด้วยสติปัญญาประพฤติกระทำถูกต้องหมดทั้งทางกายทางวาจาและทางจิตเอง มีจิตว่างจึงนำชีวิตไปแต่ในทางที่สงบเย็นถ้าเรามีชีวิตดยจิตว่างเราก็มีชีวิตที่เย็นคำว่าเย็นนี่เป็นความหมายของพระนิพพานคำว่านิพพานแปลว่าเย็น แต่เรามันโง่เราสอนกันมาผิดผิดให้นิพพานเป็นอะไรไปเสียก็ไม่รู้และอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ต้องรออีกกี่หมื่นชาติแสนชาติจึงจะได้นิพพานแปลว,ว่าเย็นของร้อนร้อนเย็นมันก็เรียกว่านิพพานในบาลีมีอยู่ชัดเช่นชาตารูปังนิพพาปยะทำแท่งทองนั่นให้นิพพานโยน้ำรดมัน ชาตรูปังเมือนแท่งทองนิพพาะยะทําให้เย็นคำว่าน,นิพพาะยะนั่นคือกิริยานิพพานทําให้เย็นเขาเอาน้ําไปรดแท่งทองที่ร้อนออกมาจากบ้าวขอให้ถือความหมายถูกต้องขอนิพพานแปลว่าเย็นเย็นกายเย็นกาเย,ย็นอะไรที่ไม่มีความร้อนแล้็เรียกว่าน,นิพพานไปตามแบบของสิ่งนั้นนั้นวัตถุก,กอนนิพพานได้ จิตใจก็น,นิพพานได้ร่างกายก็น,นิพพานได้คือมันเย็นกันแล้วกันถ้าจิตว่างไม่เป็นทาตุของอะไรไม่ผูกติดอยู่กับอะไรก็เป็นจิตเย็นชีวิตก็เย็นชีวิตที่อยู่ในจิตว่างมันเป็นชีวิตเย็นใครไม่ชอบก็ได้ถ้าใครชอบก็ควรจะสนใจทำให้มันเป็นชีวิต ที่เย็นคือเป็นชีวิตที่ประกอบอยู่ใยจิตว่างจากกิเลสปัญหาว่างจากความทุกข์ว่างจากต้นตอของปัญหาก็คือว่างจากอวิชชาถ้ายังไม่รู้ก็หยุดไว้ก่อนก็แล้วกันว่าอย่าไปหลงหยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของตนระวังว่าจะเพียงเท่นี้อวิชชาก็ไม่เกิดมันคุ้มครองได้ ในความยึดถือหลักเมื่อยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนไม่ยึดถือสิ่งใดไห้ก็คือว่างมือว่างแล้วไม่แบกไม่หาบไม่หามไม่ทูนอะไรไห้ที่จิตจิตมันก็ว่างจิตว่างมันก็เย็นและสบายนึกถึงเมื่อเราจับถืออะไรไห้อย่างหนัก ก็นึกถึงเปรียบเทียบกันเรื่อเมื่อไม่มีอะไรหนักมันก็ต่างกันอย่างตรงกันข้ามมีชีวิตไปจิตว่างก็คือชีวิตที่ปราศจากของหนักถ้าปฏิบัติอย่างไรจึงจะว่างก็ศึกษาให้รู้ในข้อที่ว่าไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่างไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่าง มันไม่ว่างไม่น้ำซมันกัดเอานะมันกัดเอาด้วยนะไปจับอะไรเขาเป็นตัวตนเป็นของตนแล Hence, น้วมันกัดเอานมันไม่ใช่ว่ามันไม่ว่างเฉยไม่ใช่ว่ามันวุ่นเฉยมันกัดเอาด้วยเจ็บปวดยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวตนเป็นของตนในรูปแบบของความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความลุมก็ดีมันกัดเอาทั้งนั้นแหละยึดถือชีวิตชีวิตมันก็กัด ยึดถือเงินทองข้าวของมันก็กัดยึดถืออะไรมันสิ่งนั้นมันก็กัดยึดถือนิพพานก็ไม่มีนิพพานอ่เพราะนิพพานไม่ใช่สิ่งที่จะยึดถือได้ยึดถือว่านิพพานของกูเป็นเรื่องหลอกของคนนั่นเองเอาอะไรมาเป็นนิพพานแล้วก็ยึดถือเมื่อมียึดถือแล้วไม่ไม่มีอไม่มีดับทุกเมื่อยึดถือแล้วไม่มีว่างแล้วเจอเป็นทุกเรียกว่าไปยึดถือสิ่งอะไรสิ่งนั้นมันจะกัดเอา อย่างน้อยก็ด้วยความที่มันไม่เป็นไปตามที่ผู้นั้นต้องการสิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎเกณฑ์ของมันเองเรียกว่ามันมีความเป็นเชนนั้นเองเราจะดึงมาสูกิเลสของเราตามความต้องการเรามันไม่ได้พอไปยึดถือสิ่งใดเท่าสิ่งนั้นัก็กัดเอาสมน้ำหน้าทั้งคุณโง่อยากไปยึดถือให้เป็นตัวกูให้เป็นของกู ทั้งที่มันเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเรามีหน้าที่แต่เพียงจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยถูกวิธีให้ได้รับประโยชน์เอามากินมาใช้มาได,ได้ตามต้องการแต่ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องถูกกัดไม่ต้องถูกมันกัดเอาเพราะความยึดถือนี่คือการปฏิบัติวิธีปฏิบัติ โดยรู้อยู่แก่ใจตลอดเวลาว่าไม่มีสิ่งใดที่เข้าไปยึดถือแล้วจะไม่กัดเอาแม้ที่สุดแต่ระเบียบการประพฤติปฏิบัติถ้ายึดถือแล้วมันก็ยังกัดนะจะถือศีลจะให้ทานจะทำบุญยะอะไรก็ตามถ้ายึดถือแล้วมันก็จะต้องกัดเอาเมาบุญบุญมันก็กัดเอาตัวบุญจะหมดจะสิ้นมันก็กัดเอา บุญยังไม่ให้ผลมันก็กัดเอาเราจะต้องไม่หมายมัน่นให้เป็นตัวกูของกูเป็นไปนตามอำนาจของกูยกตัวอย่างว่าคนคนมันซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งมันก็มานอนคิดทุกวันทุกวันแต่แต่มันถูกฉะนั้นแหละมันก็จะเป็นบ้านะ มันยึดถือมากอย่างนี้ถ้าถูกก็จริงๆมันก็เป็นบ้าเนี่งที่คนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งก็เก็บไว้นั่นแหะพอถึงวันเขาออกก็ตรวจตรวจฉลากหรือไม่ถูกก็เช่นนั่นเองไม่จะถูกก็เช่นนั่นเองไม่ดีใจจนเป็นบ้าคนสองคนนี้มันต่างกันมากคนหนึ่งมันยึดถือคนหนึ่งมันไม่ยึดถือ คนยึดถือก็คือคนแบกก้อนหินหนักๆอยู่ตลอดเวลาคนไม่ยึดถือก็คือคนสาบายอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอะไรที่จะยึดถือโดยความเป็นตัวตนของตนได้จัดว่าโลกทั้งหมดโลกที่เป็นรูปเป็นนามเป็นอะไรก็ตามมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติยึดถือไม่ได้ มันว่างจากตัวตนมันว่างจากของตนให้มองเห็นขอน้อนี้ว่าสุนโยโลโกอัเตนวาอัตติเยนวาโลกนี้ว่างจากตัวตนว่างจากของตนว่างจากอัตตาที่ตัวตนว่างจากอัตตนิยาที่ขอทิ่นเนื่องด้วยตน คอยดูทุกสิ่งที่มีในบ้านเรือนของเราทุกสิ่งมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มาตามความประสงค์ของเราเราจัดเราทำให้ตรงกับความต้องการของเราได้แต่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะเราบังคับมันได้เพียงเท่านั้นเพียงแค่เราเข้าเกี่ยวข้องกับมันชนิดที่มันจะไม่ตัดเอาและใช้เป็นประโยชน์ได้ ต่ถ้าไปยึดถือเป็นตัวตนจะให้เป็นไปตามความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะต้องมีความทุกข์จะต้องทนทุกข์แม้แต่ชีวิตนี้แม้แต่ชีวิตนี้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยธรรมชาติจิตใจรู้ความจริงของ้อนี้แล้วผสมรวกับธรรมชาติให้มีความเป็นอยู่ที่ไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้วให้มันเป็นอยู่อย่างไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้ว มันคงเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นเองเห็นสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นไปตามเหตุตามปจาัจจัยตามกฎของธรรมชาติไม่อาจจะมาเป็นตัวกู้ไม่อาจจะมาเป็นของกู้จิตชนิดนี้ว่างจากความยึดถือสามารถควบคุมร่างกายนี้ให้เป็นไปหรือให้เป็นอยู่ในลักษณะที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ เนี่ยปฏิบัติให้มีชีวิตโดยจิตว่างคือท,ทำอย่างนี้รู้อยู่ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราเข้าไปเกี่ยวข้อให้ถูกวิธีตามวิธีของความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเราจะ ไม่มีความหมายมั่นสิ่งใดด้วยความง่กเขาของเราเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมาเป็นอย่างนั้นต้องมาเป็นอย่างนี้มาเป็นตัวกูบ้างมาเป็นของกูบ้างเห็นชีวิตนี่บางทีก็จะเป็นตัวกูก็เป็นไปไม่ได้ับมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเสมอบางทีก็ต้องการให้ชีวิตนี่มาเป็นของกูเป็นชีวิตของกูมันก็เป็นไปไม่ได้มัน,มต,น,ต,มนต้องเป็นไปต,ตามกฎของธรรมชาติเสมอ นี่เราต้องร่วมมือกับธรรมชาติให้ถูกต้องข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติให้ถูกต้องแล้วเพะพฤติให้สมคล้อยกันไปกับอาการที่มันจะต้องเป็นไปต,ตามกฎของธรรมชาตินี่เรียกว่าร่วมมือกับธรรมชาติอย่างถูกต้องก็มีลมหายใจอยู่ได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ เรามันมีความถูกต้องอยู่ในชีวิตนั่นสิ่งที่เรียกว่ามีความถูกต้องแปดประการนะสมาธิิความรู้ความคิดความเห็นถูกต้องสมาสังกัปรความปรารถนาถูกต้องสมาวาจาพูดจาถูกต้องสมากรรมโตการงานถูกต้องสมาอาจีโวดำรงชีวิตถูกต้อง สมาวายาโมภาคเพียรถูกต้องสมาสติมีสติถูกต้องสมาสมาธิมีความตั้งใจมั่นว่าอย่างถูกต้องมันถูกต้องหมดพระรู้ธรรมชาติว่ามันมีกฎเกณฑ์ของมันอย่างไรเหตุปัจจัยของมันอย่างไรเราอยู่กับมันอย่างถูกต้องก็ไม่มีความทุกข์นี่เรียกวมีชีวิตอยู่ด้วยความคิดนึกที่ถูกต้องไม่ไปโง่ มายมั่นอะไรให้เป็นตัวกูของกูเรียกว่าปฏิบัติอย่างถูกต้องในการที่จะดำรงชีวิตดยจิตว่างทีนี้มาดูกันต่อไปสักหน่อยว่ามันจะได้ประโยชน์อย่างไรมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่จะมีประโยชน์อย่างไรก็ <laughs> <laughs> พอจะเห็นได้เองแล้วว่าที่พูดมานั้นมันก็แสดงอยู่ในตัวแล้วว่าเราจะสบาย ไม่ถูกอะไรกัดเอาไม่โง่ไปยึดถืออะไรเป็นตัวตนของตนแล้วมันกัดเอาเราจะอยู่อย่างไม่มีอะไรกัดเอาโดยร่างกายก็ดีโดยจิตใจก็ดีจะไม่มีไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเป็นความทุกข์เรียกว่าเราก็สบายเหมือนจะอยู่กับนิพพานน้อยนอยนิพพานชั่วคราวนิพพานตัวอย่าง เรื่อยไปจนกว่าจะถึงที่สุดนีม่มีชีวิตอยู่่ินจิตว่างนีสรุปความว่าไม่เป็นทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลยสบายที่สุดสบายกว่าไปอยู่ในสวรรค์ซะอีกพวกเทวดาในสวรรค์เป็นพวกคนบ้ายึดถือสวรรค์ว่าเป็นตัวตนของตนยึดถือตามารมว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกูนี่ มันก็ไม่มีความสุขอะไรหรอกเพราะมันเต็มไปได้วยความยึดถืออยู่ที่นี่ในโลกนี้ดีกว่ามีศาสนามีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ศึกษาเข้าใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็อยู่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่มีอะไรตัดเอาก็สาบายอยู่ที่นี่และสาบาย ข้อความที่หน้าหัวมีอยู่ในพระบาลีว่าเมื่อพวกเทวดามันจะตายจะจุดตนินถามกันว่าจะไปเกิดที่ไหนดีคนนั้นก็ไม่รู้คนนี้ก็ไม่รู้ไปถามจอมเทวดาจอมเทวดาบอกว่าไปเกิดในมนุษย์โลกมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์มีการประพฤติสมจริงและเทวดาตนนั้นหรือน่าจะเรียกว่าตัวนั้นดีฝ่ามันก็ตัดสินใจที่จะมาเกิดในมนุษย์โลก เพื่อพบเพื่อพุทธประําประสงค์มีการประพฤติธรรมจันยร์ในโลกมนุษย์นี่มีการประพฤติธรรมจันยร์ประพฤติแล้วจะเป็นอิสระจะว่างจากการยึดถือแล้วก็จะไม่มีความทุกข์เลยนี่ทอยเรามองเห็นว่าชีวิตจะไม่เป็นทุกข์นั่นมันต้องอยู่ด้วยความไม่ยึดถือ ถ้ามีความยึดถือแล้วจะเป็นทุกข์ทั้งนั้นจะไปอยู่ในเมืองสวรรค์กามาวจรสวรรค์รูปาวาจรอยู่ในพรมโลกชั้นสูงสุดยึดถือตัวกูยึดถือของกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นข้อความในพระบาลีตรากฏชัดอยู่แล้วว่าในพรมโลกนั่ะเป็นที่ยึดถือเก่งกว่าที่ไหนหมดเพราะว่ามันเป็นชีวิตที่เป็นสุขตามแบบของกลม ยิ่งเป็นสุขมากเท่าไรมันก็ยิ่งยึดถือมากคงนั้นมันจึงมีคํากล่าวว่าพวกพรมกลัวตายมากที่สุดยิ่งกว่ามนุษย์ก็มันยึดถือในความสุขทาแบบพรมนั้นมากเกินไปเหตยด้วยดีแตว่าถ้ายึดถือแล้วแม่ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูงสุดก็ยังเป็นทุกข์และยิ่งเป็นทุกข์อยู่ที่นี่โดยไม่ต้องยึดถือดีกว่า ให้ว่างจากความยึดถือให้ปล่อยสิ่งทั้งปวงไว้ตามธรรมชาติไม่ต้องยึดถือมีวิมุตติคือความปล่อยวางเพราะสติปัญญาเห็นว่ายึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วมันกลับเอาเราก็จะอยู่เป็นสุขดีกว่านั้นก็คือว่ามนุษย์ทุกคนจะปล่อยอยู่กันเป็นสุขถ้าไมยึดถือด้วยกิเลสแล้วจะไม่มีการเบียดเบียน เราจะมีความรักผู้อื่นได้อยู่กันโดยมีหลักการว่าทุกคนเป็นสุขไม่ใช่เป็นสุขคนเดียวมีหลักการว่าสังคมมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตรวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วยจะต้องอยู่กันเป็นสุขเป็นสุขก็ไม่มีใครรุกล้ำสิทธิอะไรกัน ถ้าต่างคนต่างไม่หมายมั่นไม่ยึดถืออะไรเอามาเป็นตัวกูของกูมันไม่มีตัวกูของกูแล้วมันก็มีความรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะฟังให้ดีนะว่าอัตโนมัตินะถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัวกูของกูที่จะยึดถือเห็นแก่ตัวแล้วจิตนั้นจะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ลัทธินี้คือลัทธิที่จะครองโลกให้อยู่กันเป็นภาสุขได้ธรรมาเรียกชื่อลัทธินี้ว่าทร,รม,มิตะสังคมนิยมแก้ปัญหาทั้งหมดในโลกได้เป็นลัทธิการเมืองสูงสุดยิ่งกว่าลัทธิใดๆในโลกนี้ทำรรม,มิตแรแปลว่าประกอบด้วยทรรมสังคมนิยมคือถือประโยชน์ของ คนทั้งหมดเป็นใหญ่สังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่ถ้าทำนิตะประกอบอยู่ด้วยธรรมคำว่าธรรมในที่นี้ก็คือไม่เห็นแก่ตัวไม่ยึดมั่นอะไรเป็นตัวกูของกูมันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติก็อยู่กันอย่างเป็นสุขเป็นศาสนาของภศษีอริยเมตไตรโดยแท้จริงไม่มีใครเห็นแก่ตัว มีแต่การรักผู้อื่นเต็มขนาดและโดยอัตโนมัติหมดปัญหาสมกับที่เรียกว่าสีอาริยเมตรตรคือมิตรภาพอันสูงสุดประเสริฐไม่มีมิตรภาพใดจะยิ่งไปกว่านี้เมตรตรแปลว่ามิตรภาพมีมิตรภาพเนื่องอยู่ด้วยมิตรภาพระกอบอยู่ด้วยมิตรภาพนี่เรียกว่าเมตรตรศีสงาราศี อริยะก็ประเสริฐสีอริยเมตรตรประกอบอยุติมิตรภาพอันประเสริฐอันสูงสุดเราจะสร้างโลกประีอริยเมตรตยได้ที่นี่ด้เดียวนี้ด้วยความมีจิตว่างไม่ยึดเพื่ออะไรโดยความเป็นตัวกูของกูทุกคนเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอันเดียวกันชีวิตทั้งหมดเป็นอันเดียวกันเพราะไม่มีใครแบ่งแยกมาเป็นตัวกูของกู ขอให้พิจารณาดูการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่มีประโยชน์ตนเองถึงที่สุดมีประโยชน์สาคนทั้งโลกทั้งจักรวาลสูงสุดอน่าจะเอาอะไรกันอีกล่าถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าแล้วก็มันถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าไปแล้วตัวเองก็เป็นสุข เพื่อนมนุษย์เพื่อนมีชีวิตจัดมีชีวิต,วตทั้งหลายก็เป็นสุขมันก็ควรจะพอใจนาฏมาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่ดีกิจว่า,างนี่พอแล้วต้องการมากกว่านั้นก็บ้าถ้าไม่รู้จักจะเลยก็โง่ขอภัยพูดตรงๆเพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องการก็โง่ต้องการมากกว่านั้นก็บ้าพอกันที คอยผู้มีจิตว่างอยู่ด้วยความสุขสวัสดีไม่มีความทุกข์เลยตลอดทุกสิพาราตีการเทิน